เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็บุกไปเอาชนะเชอริฟทีรัสปอร์ครับในศึกยูโรปาลีกนะครับได้ถึง สอง ประตูต่อศูนย์ครับแม้จะเป็นเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่ได้เล่นดีอะไรมากนักนะครับแต่ว่าก็เก็บชัยไปแบบตามความคาดหมายครับก็คือเล่นกันแบบเรื่อยๆเอื่อยๆเฉยๆนะครับก็คนดูก็อาจจะไม่สนุกเท่าไหร่ครับแต่ว่าผลการแข่งขันก็ถือว่าเป็นที่ต้องการของเอริกเทนฮากแล้วก็แฟนๆแมนยูนะครับสำหรับเกมเมื่อคืนนี้นะครับผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คือชุดใหญ่ของเอริกเทนฮากนะครับหรือชุด เอ เลยนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นแต่อย่างใดนะครับก็จะมีแค่โรนัลโดนะครับที่แทนมาคัสแรชฟอร์ดครับนอกนั้นตำแหน่งทุกตำแหน่งเป็นชุดหลักของเอริกเทนฮากจริงๆครับอย่างที่รู้กันครับเพราะว่านัดที่จะเจอกับลีดยูไนเต็ดนะครับถูกเลื่อนออกไปครับแล้วก็จะกลับมาเตะกันอีกครั้งก็คือ สอง ตุลาคมนะครับที่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่เรียกได้ว่าเป็นศึกใหญ่ของทีมปีศาจแดงเลยทีเดียวสำหรับเรื่องของฟอร์มการเล่นของนักเตะแต่ละคนนะครับก็จะไม่ขอพูดเยอะนะครับก็ขอพูดแค่บางรายเท่านั้นครับนั่นก็คือแอนโทนีครับที่รู้สึกว่าเจ้าตัวเนี่ยสองนัดที่ผ่านมาเนี่ยยังโชว์ฟอร์มได้ไม่ค่อยประทับใจสักเท่าไหร่ครับนอกจากลีลาการเลื้อยแล้วก็รู้สึกว่ายังสร้างสรรค์โอกาสแล้วก็สร้างสรรค์เกมให้กับเพื่อนได้ไม่มากนักครับหากเทียบกับพวกเจดอนซานโชหรือแม้แต่อีริกเซนหรือบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับก็ต้องรอให้เจ้าตัวปรับตัวให้เข้ากับทีมกันต่อไปครับส่วนผู้เล่นรายอื่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็จะไม่ขอพูดถึงฟอร์มการเล่นเมื่อคืนนี้นะครับเพราะว่าอย่างที่รู้กันครับว่านักเตะของเชอรีฟเนี่ยค่อนข้างจะห่างชั้นกับนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพอสมควรครับถ้าจะเอามาวัดกันเนี่ยมันก็คงจะยากครับก็ถือว่าเป็นสามแต้มสำคัญของทีมปีศาจแดงครับแล้วพบกันใหม่ในวันที่ สอง ตุลาครับที่จะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้หากชื่นชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์และกดติดตามให้กันด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะไม่พลาดข่าวสารดีๆในวงการฟุตบอลกับ Director of Football ครับ